ดีค่ะหวยรัฐบาลไทยค่ะ ลงแนวทางหวยรัฐบาลไทยค่ะ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนเด้อ ชมแนวทางจ้า แนวทางรัฐบาลไทย แนวทางค่ะแนวทาง เด่น901 60อันนี้สูตรบนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรบน บนอย่างเดียว สองตัวบน 60 61 62 60 61 62 63 64 70 71 72 73 74 80 81 82ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะ2 4 6 8 10 12 14 15ชุดค่ะ15ชุดบน ชอบตัวไหนเลือกได้ค่ะเดี๋ยวเด่นให้จ้ะเดี๋ยวเด่นให้901เด่นมาให้ที่0กับ1เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นนะจ๊ะตัวเด่นนะติดกับ0กับ1ก็มี60 61 70 71 80 81เด้อ มี15ชุดนะ ตัวขีดก็คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เน้นไปให้ที่2ตัว0กับ1สูตรบน มี15ชุดค่ะพี่น้อง ที่1รัฐบาลไทยที่1รัฐบาลไทย2 4 6 8 10 12 15 4 15บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เลือกเอาชอบตัวไหนเลือกเอาเด้อ ตัวนี้คือเน้นนะพี่น้องนะตัวนี้คือเน้นจ้ะอันนี้ก็ใช่เหมือนกัน15ชุดแต่ว่าเน้น15ชุดบนจ้า รัฐบาลไทย ที่1 ตุลา สองตัวบนไปกลับด้วยนะบนอย่างเดียวไปกลับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอาแล้วก็เอาไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียวเด้อ อาจจะไม่มาติดนี่ก็ได้อาจจะมาในนี่ก็ได้ชอบตัวไหนเลือกเอา ถ้าเอาหมดนี่ก็ได้เด้พี่น้อง บนอย่างเดียวเด้อไม่ต้องลงล่างเด้อบนอย่างเดียวสูตรบน กลับไว้ด้วยนิดหน่อย จบคลิปไว้แค่นี้นะคะแคปหน้าจอค่ะ รัฐบาลไทยวันที่1 ตุลาจ้า สวัสดีค่ะฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเดี๋ยวไม่ไปพลาดคลิปใหม่ๆจ้า ที่1 ตุลา รัฐบาลไทย สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ